ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของดูคาติในการเตรียมแผนการแนะนำมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ Panigale วี โฟร์ อาร์ ที่มีกระแสข่าวเชิงลึกออกมาว่าดูคาติจะปรับลดซีซีลงไปจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี ลงมาอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน ซีซี เหตุผลสำคัญที่มีการปรับเครื่องยนต์ในครั้งนี้เป็นเพราะว่าในปีหน้าดูคาติจะมีการนำรุ่น Panigale วี โฟร์ ลงแข่งขันในรายการ World Superbike สองพันสิบเก้า แต่ว่าเครื่องยนต์ของ Panigale วี โฟร์ นั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี ไม่สามารถลงแข่งขันได้เพราะว่ากติกากำหนดไว้ไม่เกิน หนึ่งพัน ซีซี ในแบบ วี สี่ สูบหรือว่า สี่ สูบเรียง ในอดีตที่ผ่านมานั้นดูคาติจะมีแต้มต่อเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ L-Twin กติกาอนุโลมให้เครื่องยนต์ L-Twin สอง สูบหรือว่า V-Twin ก็แล้วแต่ให้ไม่เกินไปกว่า หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แต่ว่า Panigale วี โฟร์ นั้นเป็นแบบ สี่ สูบ V จึงต้องมีการปรับเครื่องยนต์ลงไปไม่เกิน หนึ่งพัน ซีซี เพื่อลงแข่งขันกับค่ายอื่นๆ เช่น CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ YZF-R วัน GSX-R หนึ่งพัน รวมถึง ZX-10R ที่มีไม่เกิน หนึ่งพัน ซีซี เช่นกัน สำหรับ Panigale วี โฟร์ รุ่นปัจจุบัน มี สองร้อยสิบสี่ แรงม้า รุ่นใหม่ หนึ่งพัน ซีซี จะมีกี่แรงม้า ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ